วัสดี ทดสอบ1 2 3 1 2 3ทดสอบทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีมงคลสมรสคุณเกตเกตวรินทร์บูรณกิติ และคุณโดโดจีรวัฒน์วงศ์สว่างค่ะ ทุกท่านคะวันนี้นะคะ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ทั้งสองครอบครัวค่ะจะได้หลอมรวมเป็นทองแผ่นเดียวกันอย่างสมบูรณ์นะคะ ซึ่งในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะทุกท่านคะเราจะ เริ่มพิธีในเวลา 8 นาฬิกา 9 นาทีนั่นคือขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวก็จะได้ทำการ
งานแต่งพี่น้อง มาเด้อกินข้าว กินลาบงัวงานแต่ง พี่น้อง
แห่มายังบริเวณพิธีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเวลา 7นาฬิกา50 นาทีค่ะ อยากจะเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยค่ะ ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะได้ร่วมตั้งขบวนขันหมาก และก็ฝ่ายเจ้าสาวนะคะจะได้ร่วมต้อนรับขบวนขันหมากนะคะ โดยการกั้นประตูเงินประตูทองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะท่านใดที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ในการกั้นประตูเงินประตูทองนะคะ เราจะ เตรียมตัวกันในเวลา 7นาฬิกา50 นาทีโดยประมาณนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ 8นาฬิกา9นาทีนะคะ ขบวนขันหมากจะเคลื่อนตามฤกษ์งามยามดีของเราค่ะ จากนั้นค่ะเมื่อขบวนขันหมากเคลื่อนมาสู่บริเวณพิธีแล้วนะคะ ผ่านประตูเงินประตูทองเรียบร้อยแล้วจะเป็นพิธีมอบขันหมากค่ะ จากพิธีมอบขันหมากก็จะเข้าสู่พิธีเจรจาสู่ขอนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นพิธีพิจารณาสินสอดค่ะ
แม่เจ้าสาว แม่เจ้าสาว
พิจารณาสินสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าบ่าวของเราก็จะได้ไปรับตัวเจ้าสาวแสนสวยนะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมในพิธีสวมแหวนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นพิธีทางพราหมณ์ หรือพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอีสานของเรานะคะ
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศจักหน้อยพี่น้อง
จากพิธี บายศรีสู่ขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นพิธีผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ
บรรยากาศงานแต่งบ้านเฮา
รับขวัญอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นพิธีส่งตัวเข้าหอนะคะ หลังจากที่คู่บ่าวสาวของเราได้เข้าสู่พิธีส่งตัวเข้าหอเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็จะได้ออกมาขอบคุณแขกผู้มีเกียรติด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับร่วมถ่ายภาพนะคะ กับแขกผู้มีเกียรติที่บริเวณหน้า backdrop หรือว่าฉากถ่ายภาพด้านหน้า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านใดที่เดินทางมาถึงยังบริเวณงานแล้วนะคะ เรามีโต๊ะลงทะเบี ด้านหน้าที่จะให้ทุกท่านได้ ลงทะเบียนอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ ก็ทางเจ้าภาพของเราได้จัดบริการอาหารนะคะ ช่วงเช้าไว้คอยบริการคอยต้อนรับแขกทุกๆท่านเลย เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ สามารถที่จะ นั่งโต๊ะได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเจ้าภาพของเราได้จัดเตรียมค่ะ อาหารในช่วงเช้าไว้คอยบริการแล้ว ในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกัน แล้วก็เราจะได้ ร่วมตั้งขบวนขันหมาก แล้วก็ร่วมพิธีไปพร้อมๆกันค่ะ ในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
จ้ะ
จ้า แซ่บๆจ้าๆ
คำใหญ่
คำใหญ่ๆค่ะ แซ่บ
ลาบงัวจิ้มน้ำอ้อยพี่น้อง อันนี้น้ำอ้อยสด แกล้ม บ่แม่นจิ้มเนาะ มันต้องแกล้มด้วย น้ำอ้อยสด
ทดสอบ
มา มาพี่น้อง กินข้าวเหนียว
ทดสอบ เช็ค ทดสอบ ทดสอบ เช็ค เช็ค
บ้านเฮากินข้าวเหนียวพี่น้อง มางานแต่ง
ทดสอบ เช็ค เช็ค
มากินข้าว
ทดสอบ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับบ้านเฮาละพี่น้อง
ทดสอบ เช็ค เช็ค ทดสอบ
จ้า จ้ำแจ่วสักก่อน
โล โล ทดสอบ เทส โล โล เทส
กินลาบสุก
อันนี้
กินลาบดิบบ่ได้พี่น้อง
เออ นี่นะ
แต๋วแต่งตัวสวยแท้
เออ เทส เทส
แม่แต๋ว
เอิ้นมา เอิ้นมัน
แม่แต๋ว
โล โล ทดสอบ เทส
โอ้ย แต่งตัวสวยจังเลย สวัสดีค่ะ ไม่ใช่มือแดด
ไปหลี ไปลืมเจ้าว่าเอิ้นมาผูกแขนเมื่อวาน มื้อคืนไปดึกๆ เขาเมียดึกๆ ก็ดี
โล โล ทดสอบ เทส วัน ทู โล ทดสอบ เอาเสียงเบสไมค์ตัวนี้ ตัวอันสีส้ม โล โล ทดสอบ เอาลง เอาลงอีกนิดนึง
เอาจุกันนะ
เอคโคตัวนี้นิดนึง โล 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 ทดสอบ เทส เทส วัน ทู วัน ทู เออ โอเค
ยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสคุณเกศเกตวรินทร์บูรณกิติ และคุณโดโดเจียรวัฒน์วงศ์สว่างค่ะ ทุกท่านคะท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ สามารถที่จะ ลงทะเบียนอวยพรคู่บ่าวสาวได้ที่บริเวณโต๊ะด้านหน้านะคะ แล้วก็ทางเจ้าภาพค่ะได้จัดเตรียมนะคะ อาหารไว้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะเรียนเชิญทุกท่านนั่งที่โต๊ะได้เลยนะคะ
ไปเบิ่งพิธีกรกับพี่น้องเสียงหวานๆทางนี้
เราจะมีทีมงานค่ะ จัดหาอาหารและก็เสิร์ฟอาหารให้ท่านที่โต๊ะได้เลยนะคะ ซึ่งพิธีการของเรานะคะจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา 7:50 น.โดยประมาณค่ะ ซึ่งเราจะได้ร่วมตั้งขบวนขันหมากนะคะ แล้วก็ต้อนรับขบวนขันหมากไปพร้อมๆกันค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ท่านใดที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะถ่ายภาพกับฉากถ่ายภาพสวยๆของเรานะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ซึ่งในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะ จะได้ออกมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติด้วยตัวเองอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพร่วมกับคู่บ่าวสาวนะคะ
สวัสดี
อดใจรอกันอีกสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะได้พบกับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะคะ
กินแล้วบ่
เดี๋ยวในอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาพบกันนะคะ
ชมบรรยากาศประมาณนี้แหละพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าว มากินข้าวนำกันพี่น้อง กับข้าว แขกกับอุ่นหนาฝาคั่งกับข้าวกะหลายพี่น้อง งานแต่งก็เป็นลาบงัวมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง